สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทกับเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทกับเหรียญสิบบาทสองปีพศนี้นะครับท่าน จำนวนกระปีก็คงจะเยอะอยู่พอสมควรครับท่านเพราะว่านี่ติดไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากทั้งสองเหรียญเลยนะครับท่านทั้งสองพศเลยนะครับท่านใช่ครับ ไม่ได้ติดจริงๆด้วยครับท่าน จำนวนการผลิตเยอะแน่ครับที่พาเอามาให้พี่เพื่อนน้องๆดูได้ชมนี้นะเพราะว่า สมควรที่จะหาเก็บครับท่านเพราะว่าหายากมากครับกว่าจะเจอแต่ละเหรียญโอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับท่านตอนนี้โดยเฉพาะเหรียญสิบบาทนี้ครับนักสะสมก็ต้องการอย่างมากเลยครับเนี่ย แต่เหรียญห้าบาทเนี่ยก็ต้องการเหมือนกันครับแต่ราคายังไม่ถึงขีดสุดเท่าไหร่ครับท่านเรามาดูเหรียญห้าบาทก่อนแล้วกันครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน นี่ครับเหรียญห้าบาทนะครับสวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ก็มีรอยขูดๆขีดๆอยู่ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นนะครับท่านสำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับดูสิครับพลิกไปด้านหลังครับว่าปีพศอะไรครับนี่ครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีสองห้าสี่สี่เนี่ย จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบหกล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะครับท่าน เจ็ดล้านหกแสนห้าหมื่นโอ้ยเจ็ดสิบหกล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญนะครับท่าน เจ็ดสิบหกล้านติดๆเลยนะครับ ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละเจ็ดสิบบาทเองครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่สี่นี้นะครับเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองครับสำหรับ ยู เอ็น ซี ครับปีสองห้าสี่สี่นี้นะครับเหรียญห้าบาทครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละยี่สิบบาทถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับนี่สำหรับปีสองห้าสี่สี่นี้นะครับ นี่ครับ มาดูเหรียญที่สองคือเป็นเหรียญสิบบาทครับเนี่ยครับ นี่ครับเหรียญสิบบาทนะครับเนี่ยสุดยอดครับสามเหรียญ สวยงามทีเดียวครับ ผมชัดเจ๋วมากนะครับนี่เป็นเหรียญสองสีนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับประเทศไทยอักษรบิวพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหกครับท่าน สองห้าสี่หกนี่นักสะสมก็ตามหากันอยู่นะครับนี่ตอนนี้หายากมากเลยครับสำหรับปีนี้นะครับท่าน สุดยอดจริงครับสวยงามกันนะครับท่านสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญนะครับท่าน สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญนะครับท่านในระดับยูนซีเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทครับท่าน สำหรับปีสองห้าสี่หกนี้นะครับ ยู เอ็น ซี เขาให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับ แต่เหรียญที่ผ่านการใช้นี่นะครับสำคัญตรงนี้นะครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ สี่สิบ ถึงห้าสิบบาทเลยนะครับเนี่ย นี่ครับปีสี่หกนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับราคาสูงครับสี่ สิบถึงห้าสิบบาทเลยนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกที่ผ่านการใช้แล้วนะครับ